สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังและนักลงทุนที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกันในคลิปส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็คือดาวโจนส์ครับ ดาวโจนส์ประจำวันจันทร์ที่ 12 เนาะ รอบแรกก็เบาๆไปก่อนนะครับ วันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากหน่อย เพราะดาวโจนส์เปิดลบครับ แต่ตอนนี้ไปบวก และไม่จะรู้ ตอนที่ผมคิดอยู่เนี่ยมันขึ้นบวกนะครับ แต่ไม่รู้ตอนปิดตลาดจะลงลบหรือเปล่า เปิดที่ลบนะครับ เปิดที่ลบ 41 โอเค ถ้ามองเบื้องต้น อันนี้มันกลุ่มเลขคี่นะครับ ขา 39 เนาะ ขา 39 ขาทั้ง 3 ทั้ง 9 ชอบทั้ง9ชอบทั้ง 3 ทั้ง 9 เลย <laughs> โอเคครับ จะชอบ 9 มากกว่าเล็กน้อยถึงปานกลางครับ เนาะขารูดขาวิ่ง79ครับ 39 49 79 38 37ก่อน 37 38 แล้วก็ 78 ครับ ไม่จับให้นะครับ เพราะว่ามันลง มันขึ้นบวกอ่ะ ผมคิดนะตอนบวกครับ147ครับ เนาะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้คงไม่อธิบายมากเพราะเป็นรอบแรกครับ รอบแรกผมก็รอรอบเหมือนกัน รอว่าจะมาหน้าไหนสำหรับดาวโจนส์นะครับสำหรับดาวโจนส์จะมาหน้าไหน เมื่อวันศุกร์เน้น119 1926 <laughs> เด่นมา1623 แล้วก็อีกคู่นึงจับ39ไอ้คู่จับแม่นครับ จับเลขสลบจับ9แทนที่จะจับ1จับ2จับอะไรอันที่แล้วยอมรับว่าจับแม่นมาก จับเลขดับนะไม่ใช่จับเลขเด่นนะ มีวันจันทร์เปิดมาสวยงามงั้นวันพุธวันอังคารเพราะว่าจันทร์ที่แล้วหยุด เปิดมาวันอังคารสวยงาม จันทร์ถึงศุกร์สลับหมด เอาตัวรองมาหมดเลย โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์เนาะยังไงเดี๋ยวให้ดูเลยว่าตอนนี้มันเป็นยังไงโหเปิดมา มันบวกไม่เยอะครับ ไม่น่าจะลงลบหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะแต่ผมคิดที่บวกอยู่นะครับ ครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์ครับ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับ อย่าลืมนะ พิจารณาดีๆก่อนตามครับ และวันนี้เป็นวันเล่ารอบแรกเนาะรอบแรกก็เบาๆครับ ใครเล่นตัวละพันก็เหลือสัก500นะครับ ใครเล่น500เล่นตัวละ500ก็เหลือสัก250เล่นตัวละ100ก็เหลือสัก50 บาท เล่นตัวละบาทก็เหลือตัวละบาทนะครับ เพราะต่ำกว่าบาทไม่มีเว็บไหนรับแทง <laughs> ราตรีสวัสดิ์ครับ